You on my mind.
สวัสดีครับ
สวัสดี
พบกับช่อง Max Dance Studio นะครับผม
Max Dance Studio
วันนี้เราจะมา reaction เพลง K-pop กันครั้
เย ในที่สุดเรากลับมา
บ
K-pop แล้ว
ใช่กลับมา K-pop แล้ว แล้วก็เป็นวงใหม่ล่าสุดแกะกล่องไม่รู้อะไรไม่มีข้อมูลใด ๆ ทั้งนั้นแม้แต่ชื่อวงก็ยังไม่
ทั้งนั้น ก็
แกะ
มั่นใจ
ไม่รู้
กล่องสุด
จำนวนคนจำนวนอะไรค่ายไหน ไม่รู้เลยนะครับผม
ไม่รู้เลยแต่รู้แค่ว่าเป็นเหมือนแบบน้องๆก็เป็นกระแสอยู่บ้างในทวงทวิตเตอร์ใดๆใน
เออ
TikTok เออมีคน
อ่ะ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 
มีคนแบบลงด้วยความ Gen Z อ่ะเออแบบผมตรงยาวอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูกันไม่แน่ใจว่าชื่อวงอ่านแบบนี้ไหมคะถ้ากับผิดพลาดขออภัยด้วยนะคะ
ครับ Trip Triple A น่าจะเป็น Triple A ใช่ไหมของ Triple A เพราะว่า
ทิป
มี A สามตัว
Triple A
Triple A น่าจะเป็นไปได้ชื่อเพลงว่า Generation นะครับผม อันนี้เห็นใน TikTok อยู่จะมีท่าเต้นอะไรไม่รู้ว่า คิดว่าอยากจะเต้นอยู่แต่ว่าวงอะไรวะยังไม่รู้จัก
ใช่เป็นแบบมาใหม่
แล้วพอแบบว่าวันนี้ทุกคนบอกว่าลองดู เอ็ม วี กันไหมว่ามันเป็นยังไงก็เลยแบบว่า เดี๋ยวลองมาดูกันว่า วงนี้วงใหม่วงนี้ที่ชื่อวงน่าจะชื่อวงว่า Triple A นะครับผมจะเป็นยังไงคุณจุ๋มได้ดูมายัง
ๆยังอันนี้ยังเลย
ยังเลยหนูก็ยังหนูก็ยังแต่ว่าเห็นผ่าน
ไม่รู้เลยนะครับผมแต่ดูแบบ
YouTube
มันได้มันได้ feeling ของความแบบเป็นใสๆเนาะเหมือนแบบ
สด สดใหม่
ใช่ เหมือนย้อนกลับไปตอนที่แบบ
ยุคแบบ G F นะคะออกมาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่อะไรอย่างนี้ถ้าดูถ้าดูจากกลิ่นอายตอนแรกนะผมแต่เราลองมาดู เอ็ม วี ทั้งหมดกันดีกว่า
สรุปแจ็คพอตดูไปอ้าวฟาดไม่ยั้ง
สรุปเต้นเป็น N สรุปเต้นเป็น N Mix ว้าว
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงกับ Triple Triple A
Triple A นะครับผมลุยเลย
เย้
여기 봐봐. 아야, 왜 찍 어?
ไม่คุ้น
Slipping every
อุ้ย
ค่าเลยแล้วก็ไม่
moment, can never get enough.
อื ม เสียง
อ๋อ อันนี้คือชุดมันเป็นชุดแบบ อะไร
Never ending
นักเรียนเหรอ
เป็นชุดนักเรียน
circle.
เหมือนชุดนักเรียน
Can't get you on my mind.
เหมือนหอหญิงอะ
เออเออ feel นักเรียนแบบนักเรียนหญิงจ๋าอุ้ยเก็บกดเหรอ
Story มี story
อืมอืมอืมโดดอืมโดดเรียนแม่งเลย
เขาน่ารักอะไรน่ารักมาก
เนาะ
อุ้ย
อุ้ย
นั่นไงล่ะแจ็คพอตชุดหนึ่ง
เห็นไหมล่ะ
อุ๊ย วาย ทู เค มาก ชอบมาก
겁없이 올라 하늘 높이 I'm falling, falling in love.
เย้
อุ้ยน่ารักจัง
아이스크림
อู้ผมน่ารักชุดน่ารัก
อีคนเนี่ยสี่เหรอ
ใช่สี่คนครับผมอู้ชุดน่ารักมาก
빠져드는 daydream.
Makeup
환상 속의 mirror 나를 비추는 mirror.
ดีมากเลยอ่ะ
Oh yeah.
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ที่เห็น
เออ อุ้ย ชอบความโทนสีชุด
ท่าเต้นท่าเต้น
โอเค
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ เหมือน feel แบบว่า อัด อัดคลิปเ
อ่านอ่ คนเดินผ่านอะไรอย่างงี้
Take it down 이곳으로 날
ใต้ดินใต้ดินคาเฟ่
Generation 우린 지금
อ่ามาอีก
낯선 느낌 그대로 부딪히고 깨져도 이 꿈에서 우린 Generation.
เอ๊ คนนี้น่ารักจัง
อืมคนนี้ของผมนี่โอ้ก็ทำผมนี้น้องอ้วน
เนี่ย โอ้ยชอบคนนี้อ่ะ
น่ารักมาก
ชอบผู้หญิงหน้าแบบตาแมวแมวอ่ะ เอาเบียดเบียดอุ้ยอุ้ย แล้วตัวเล็กมาก เอ็นดู ซนมาก
อ่าอ๋อโอ้ mood and tone นี้ไม่เคยเห็นเลยน่ารัก
<laughs>
<laughs>
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
한 그대로 Take it down 이곳으로 날 던져
โอ้ยท่าเต้นสวยนะ
Generation 우린 지금 together 낯선
อุ้ยใส่กางเกงเหรอ ใส่กางเกงอุ้ยเก๋จัง อุ้ยข้างหลังเป็นปีกโอ้โห
ถ้าเป็นปีกปีกดำๆแบล็กวิง
โอ้ วาย ทู เค มาก
เนาะ
เออ
ว้าว
อุ้ยมี performance ไหมอ่ะ
เอออยากดูเลยเนาะ
โอ้ยยังยังไม่จบ
อีกแล้วนะพวกเราอะ
<laughs>
แปดสิบสอง
โหสูงมาก
อุ้ยนี่ไม่ใช่คนเดิมนี่
เออนี่เซตใหม่
อ่า
หุ้ยคนลุกคนลุกอะไรวะ
อ่า
Triple S the idol of all the possibles
อันนี้ ข้อมูลเล็กๆจากที่เปิดดูเมื่อสักครู่
อืม
คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเขาเอ้าพูดเลยพูดเลย เย้จบคลิปแล้วค่ะทุกคน <laughs> อยู่ดีๆอยู่ดีๆอยากจะพูดอยากจะพูดก็
เออ พูดได้พูดได้แล้วก็แล้วก็
กดหยุดแล้วก็อ๋อ
เออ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 ไม่เป็นไรไม่มีใครไม่มีผิดไม่มีถูกช่องนี้ไม่มีผิดไม่ต้องถูกเออ
จบพอดีไงจบพอดี ไม่ไม่จะบอกว่าเหมือนสี่คนเมื่อกี้ที่เขาเพิ่งออกมาเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ตีต่างเองว่าเหมือนเขาจะเป็นแบบว่าแยก
เออ
unit กันหรือเปล่า
มีสอง unit
อืม
เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะคะถ้าเกิดว่าผิดถูกยังไงบอกเลย
สรุปมีสี่ unit สิบหกคน
เพราะว่าเหมือนแบบจะ
โอ้โห
โอ้โห เยอะมากสิบหกคน
โอ้โหพร้อมกัน
อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไง
เพราะหน้าเมื่อกี้ไม่ไม่คนไม่คนละเซตกันเนาะทั้งเซตเลยอ่ะในลิฟต์
ไม่ไม่คนละคนกันคนละคน หรือว่าเขาแค่อาจจะเปลี่ยนผมแล้วเราจำไม่ได้
แต่ไม่ แต่ไม่แปลก
แต่ว่าไม่ใช่นะ
ที่จะทำสิบหกคนมันไม่แปลกเลย
ไม่ใช่
ดีชอบ
เอ็ม วี น่ารักเนาะ
อ่ะลอง
ชอบภาพชอบ mood and tone ชอบสีชอบชอบชุดชอบคอนเซปต์ของของเพลง
เหมือนแบบอยู่ในกรอบมาเยอะแล
เออเหมือนอยู่ในกร้อบหลุดออกมา
ว
อืม
แล้วก็ฉันก็มานั่งทำอะไรที่เป็นแบบ generation ใหม่ที่เขาเล่นกันที่เด็กที่ชอบทำกันอะไรอย่างนี้
ใช่ เล่น TikTok ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยสบาย
มี มีมีนิดหน่อยหมายถึงว่าเพลงอาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่มีท่อนไหนที่เรารู้สึกว่า
มันเรื่อยๆ
ขนาดนั้น
ใช่
เนาะ
มันเรื่อยๆแต่มีลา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 อ่ะโอเคท่อนเดี๋ยวแต่ว่าแต่แต่ตัวเพลงแบบในในภาพรวม
มันเรื่อยๆ เป็นเหมือนแบบ ใช่
ถ้าเราไม่ได้ดู เอ็ม วี ให้ฟังเพลงเฉยๆมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มีอะไรที่ว้าวขนาดนั้นประมาณนั้น
ใช่
อืม
แค่นั้นเองแต่ว่าแต่ว่าถ้านั่งดู เอ็ม วี ไปด้วยคือมันแบบได้ว้าวกับ เอ็ม วี อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ได้ได้ว้าวกับตัวศิลปินมากกว่าที่แบบเวลาออกมาแต่ละท่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ อืมคุณมิมว่าไงบ้างครับผมในมิวสิกวิดีโอเมื่อกี้
หนูชอบหนูเป็นคนชอบแบบชอบเด็กรุ่นใหม่ๆอยู่แล้วเพราะว่าหลังจากที่แบบว่า feel แบบหลายๆวงที่เขาปล่อยออกมาในยุคนี้เนาะเขาก็จะออกมาสไตล์นี้แหละคล้ายๆกันแบบว่านู่นนี่นั่นเด็ก gen ใหม่อ่ะมันแบบว่ามีเขาก็จะมีความสา
อ่า
เป็นเรื่องราว
มีความสามารถในตัวแล้วก็จะมีสไตล์วงที่ชัดเจนแต่ว่าวงเนี้ยแอบแบบ วาย ทู เค นิดหน่อยในเรื่องของการแต่งตัวแต่ก็มีแบบว่าไม่ไม่ไม่ใสจ๋ามีความแบบเก๋อะแบบเก๋ใน
อืม ชุดน้ำตาลสวยเนาะ
ใช่
ใช่สวยมากเป็นแบบว่าอืม
ชุดที่ออกมาจากโรงเรียน
แฟชั่นกรุบมาก
อืม
สวยมาก
อืมให้ให้ให้เห็นมูในคนที่แตกต่างชัดเจนเพราะว่า
แล้วก็
ใช่ชัดมาก
ชุดในโรงเรียนกับข้างนอกนี่คนละเรื่องกันเลย
ใช่
อืม
อืม
อ๋อเหมือนเอ้ยเหมือนเขาจะตีต่างว่าแบบอยู่ในโรงเรียนมันเก็บกดไงที่เขาแบบกัดเลยว่าอยู่
ทำให้แบบ ใช่ หลุดออกมาในกรอบ
พอหลุดพอหลุดออกมาก็คือฉันเป็นตัวเองสุด
ใช่ได้ทำอะไรที่เหมือนวัยรุ่นเขาทำกันอะไร
อืม
ๆเออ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 
ประมาณนี้
อืมใช่
เนาะที่แบบว่าตั้งกล้องถ่ายวิดีโอตัวเองเต้นอะไรเงี้
ใช่
หมดเวลาแล้วที่อยู่ในกรอบนะครับผมเจนอย่างเรา
ยเออ เออเออ
สิบสี่สิบห้ามันก็ต้องอย่างนี้
ออกมาเพลงไงออกมาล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 าเห็นปะเพลงเขาบอกอยู่ออกมาลาลา
อืม อ่าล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 า
เกี่ยว
หมดสัว
เกี่ยวอะไร
ออกมาหมดสัวลาลาก็ออกมาแล้วลาลา
อืม ลาลาแล้วฉันก็ออกมาลาลาแล้วก็ลาลาลาออก
อันนี้ก็ไหลมาด้วย
แล้วก็ลาลาแล้วโรงเรียนลา
ไม่เกี่ยว
ลาลาแล้วโรงเรียนฉันออกมาลาลา
ลาลา
ลาลาลาแล้วโรงเรียนฉันออกมาลาลาอย่างเงี้ยเออ
ติ๊กตอกติ๊กตอกอุ้ยแต่ก็ตอบโจทย์อยู่นะ
อืม
แบบมีท่าใน TikTok ที่แบบเห็นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อยู่เธออาย
ใช่
เออ
อยู่เธออาย
อืมเอาเหรอไปไปไปไม่รอดตอนนี้คือถลอกหมดแล้วตอนนี้แผลแขนถลอกหมดแล้วอะอืมก็
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวงใหม่ที่น่าสนใจครับผมก็ฝากติดตามนะครับถ้าใครจะชื่นชอบนะผมก็ฝากขายหน่อยนะครับผมวงนี้ก็คือเราไม่เคยดูเลยนะครับผมดูครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชอบนะครับผมอ่ะก็ถ้ามีใครมีข้อมูลหรือว่ามีใครเป็นแฟนคลับนะครับผมน้องๆ
เรามาบอก บอกต่อพวกเรา
เรามาบอกกันได้มาบอกต่อมาช่วยบอกกันได้นะผมว่าวงนี้มีดีอะไรมาจากค่ายไหนมีสอง unit จริงหรือเปล่าหรือว่ามีแค่นี้หรือมีสามหรือมีสี่หรือมีห้า unit ก็บอกเราได้นะครับผมอายุเท่าไหร่เด็กสุดนี่อาจจะแค่สิบสามปีหรือเปล่า
โอ้โห
ไม่มีรู้ไม่เราไม่รู้เรื่องเลยนะผมก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าใครจะชื่นชอบนะผม วงอ่าวงนี้นะผมแล้วก็คลิปนี้ครับผมก็ฝากติดตามช่อง Maxxdancestudio นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของคลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับไป
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ลา
ลาลา ลา
ไม่ชอบนี้เลย